อายจัง ท้องร้องโคกคากอยู่ตลอดเวลา จะทำยังไงดีนะ ทั้งๆที่ไม่ได้หิวเลย แล้วก็กินข้าวเสร็จใหม่ๆ หลายคนอาจกำลังกังวลอยู่ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะสูญเสียภาพลักษณ์ไปเลยนะ ท้องร้องบ่อยๆ มีแต่คนมอง แล้วก็บอกว่าท้องร้องจ๊อกๆ ไปกินข้าวสิ ทั้งๆที่เราเพิ่งกินข้าวมาใหม่ๆเนาะ บางคนก็อาจจะคิดมากว่าเป็นโรคอันตรายหรือเปล่านะ ทำไมท้องเราร้องบ่อย เรามาดูกันเลยว่ามีสาเหตุมาจากอะไรค่ะ ท้องร้องโคกคากก็อาจจะเกิดได้ตอนที่เราท้องว่างและตอนที่เรากินอาหารใหม่ๆ เพราะว่าเกิดจากการที่ลำไส้เกิดการบีบตัวในกระบวนการย่อยอาหารนะคะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ท้องร้องมาก ก็อาจจะเกิดจากการที่เรากินอาหารที่ย่อยยาก เช่นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเนื้อวัวและเนื้อหมูค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาย่อยนานประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อาหารประเภทถั่วค่ะ